ผมเก็บเสื้อผ้าเขาใส่ รถกะว่าฆ่าหัวใจให้เกียรติกันไปเลยผมจะได้ move on ออกได้เร็วๆคิดไว้อย่างนั้นนะครับผมเป็นความคิดที่ผมพูดตรงว่าสิ้นคิดมากใช้อารมณ์เป็นใหญ่สุดๆ
Club Friday.
รักนี้ใจพังหรือใจฟู
ค่ะ
สายนี้คุณพีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อยพี่
ค่ะ
ค่ะ
ฉอด
คุณพีอยู่ในเคสไหนคะ ใจพังหรือใจฟู
ก็เรียกว่าพังไปแล้วดีกว่าแตกสลายไปแล้วครับผม ผมกับแฟนเก่า คบกันมาได้เจ็ดปี
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วผมเป็นคนที่โตมาแล้วแบบ ด้วยความที่คิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นผู้ชายนะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางครั้งผมก็เงียบเลือกที่จะไม่พูดคุยกับเขา
อืม
จะเก็บเอาไว้ในใจส่วนใหญ่อย่างปีที่แล้วค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกันมาก
ค่ะ
ผมก็ เริ่มเก็บไว้ในใจเรื่อยๆพอบางทีกลับมาเจอกันที่บ้านก็พอเขาเหนื่อยแล้วบางทีผมอาจจะรู้สึกไปจู้จี้จุกจิกเขามากเลยเกิดแบบ
อืม อืม
มีอารมณ์กระแทกใส่กันบ้าง
ค่ะ
เลยทำให้ผมอะมารู้สึกน้อยใจ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะผมพูดก่อนว่าการใช้สารเสพติดที่เป็นกัญชามันค่อนข้างทำให้หลอนประสาทถ้าเราใช้แล้วมันใช้จนผิดๆไปเลยไงครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
คือช่วงนั้นผมไปไปติดกัญชาผมยอมรับว่าติดเลยแล้วก็ไปดำดิ่งอยู่กับกัญชาผมเปิดร้านทำมอเตอร์ไซค์ก็ติดนิสัยแบบว่าตื่นสายๆตื่นเที่ยงสิบเอ็ดโมงบ่ายด้วยความที่อีโก้สูงครับผมว่ายังไงนั่นแล้วปิดร้านสองทุ่มก็จะเอาแต่ขึ้นห้องมาสูบกัญชาอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้สนใจ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในตัวของแฟนกับลูกสาวสักเท่าไหร่จนทำให้มีวันหนึ่งผมเผลอไปบอกเลิกเขาแต่บอกเลิกไปด้วยประมาณสองชั่วโมงผมก็ไปง้อเขาด้วยด้วยเห็นน้ำตาของลูกสาวก็เลยได้สติแล้วไปขอคืนดีไปขอโทษอะไรแต่นั่นคือจุดแตกหักเลยครับผมหลังจากช่วงที่ผมนั่นไปก็คือเขา
อืม
พยายามแบบชวนผมไปเที่ยวบ้างไปกินนู่นกินนี่ แล้วมีครั้งหนึ่งก็คือเขาชวนไปที่งานกาชาดผมก็ไม่ไปก็ปล่อยให้เขาไปกันสองคนผมเรียกว่าผมละเลย ผมอาจจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้ดีแต่ในหน้าที่ของแฟนผมละเลยมากเลยละเลยสุดๆพูดคุยกันล่าสุดกันคือ ผมรับรู้ความรู้สึกเขาได้เลยว่าผมปล่อยให้เขา รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวไปเลยคือผมทำเขาแย่มากในหลายๆเรื่องจนเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวา ลูกลูกสาวมาพูดให้ผมฟังว่าเห็นแม่เขาคุยเหมือนกับคุยกับผู้ชายคนอื่นทีนี้ผมก็เลยจับได้ผมจับได้วันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันเกิดผมเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยครับผม
อื
อือฮึ
ม ค่ะ
ใช้คำว่า สติแตกในระดับหนึ่งเลยครับผม
อืม
รู้สึกแบบว่าทำไมเราถูกหักหลัง
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือยังไม่ทราบสาเหตุนะครับผม ทำไมเขาถึงปันใจให้คนอื่นนั่นนู่นนี่ วันที่ยี่สิบสี่วันเกิดผมเขาเข้ามาที่บ้านกลับมาที่บ้านพอดีผู้ใหญ่มาพูดคุยกัน เขาเตือนผมแล้วว่าการกลับมามันจะไม่เหมือนเดิมนะ ให้โอกาสแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม ผมก็คิดด้วยความเหมือนหลอกตัวเองนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะเหมือนเดิมแหละกลายเป็นว่าคำว่าไม่เหมือนเดิมอ่ะจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะมันเกิดขึ้นที่ผมเลย ผมหวาดระแวงเขาไปหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกครั้งที่เขาไปทำงานแล้วเขากลับมาบ้าน แทนที่ว่าเขาจะได้สบายใจนะครับ ผมจะพยเหมือนกับจะกลายเป็นคนที่แบบจ้องตลอดเขาคุยกับคนนั้นไหมหลังจากปีใหม่มาเขาเขาบอกผมว่าเขาจะเคลียร์แต่เขาก็ไม่ได้เคลียร์สักทีจนเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ผมผมถึงขั้นผมทำร้ายตัวเองเลย
แล้วเรื่อง เรื่องกัญชาเราหยุดไหมอะ?
ก็ตั้งแต่หลังปีใหม่มาผมเลิกสูบเลยครับ ด้วยสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง ผมมองว่าของพวกนี้ไม่สมควรใช้เลยครับผม
เออ ประโยคนี้เลยค่ะ คือสภาวะจิตใจก็ไม่มั่นคง แล้วยิ่งไปเจอสารกระตุ้น
อืม ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ใช่
อืม
มันมันจริงเลยครับพี่อ้อยพี่ฉอดแต่ด้วยความที่จิตผมมันสงบมันนิ่งอ่ะผมกลับฟุ้งซ่านอยู่ในนั้น
อืม อืม
ฟุ้งซ่านคิดแล้วดำดิ่งแล้วลึกลงไป
ค่ะ
ไม่ใช่คิดแล้วรู้สึกจะดีขึ้นแต่กลายเป็นผมดำดิ่ง
ๆ มันคือการหมกมุ่นแหละ
ดำดิ่งลงไป
มันจะไปหมกมุ่นกับไอ้ปัญหาเดิม
ครับผม
ๆเดิม
ใช่ครับ
ๆ เดิม ๆค่ะ
ใช่เลยครับ วันนั้นก็เลยแบบว่าตัดสินใจขอลดสถานะ กลับไปเป็นแค่พ่อให้กับแม่ให้กับลูกละกัน
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่ผมว่าสิ่งที่ผมทำมันมันค่อนข้างเลวร้ายที่สุดเลยคือ พอดีผมไปได้เบอร์ของผู้ชายคนนั้นมา ผมเลยโทรเข้าไปคุย
อืม
โทรเข้าไปคุยกับเขาไปอะไรกับเขา ซึ่งผมดันไปอยากรู้คำตอบที่ถ้าผมรู้ ผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แต่ผมก็ยังจะไปเฟ้นหาคำตอบนั้น พอผมได้รู้คำตอบนั้นขึ้นมานะครับพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
ผมสติแตก ผมสติแตกมากเลย
อืม
ผมเก็บเสื้อผ้าเขาใส่รถ ถ้าถ้าพูดง่ายๆกะว่าฆ่าหัวใจให้เกียรติกันไปเลย ผมจะได้ move on ออกได้เร็วๆกะ
อืม
คิดไว้อย่างนั้นนะครับผมเป็นความคิดที่ผมพูดตรงว่าสิ้นคิดมากใช้อารมณ์เป็นใหญ่สุดๆแต่
พี่ขอถามได้ไหมคะว่าสิ่งที่หนูไปรู้มาคืออะไรคะ?
ครับ ผมไปถามเขาว่ามีอะไรกันไปแล้วหรือยัง
อืม เออ พี่แอบเดาเรื่องนี้เหมือนกัน
อืมไปถามกับทางผู้ชาย
ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คือผมเก็บเสื้อผ้าแล้วไปหาเขาที่งานที่เขาไปร้องเพลง
อืม
ผมกะว่าผมจะเอาเสื้อผ้าไปโยนใส่รถอีกคันหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืม
โยนใส่แบบเอากันหนักๆไปเลย เอากันให้สุดไปเลย ถ้าจะคิดแบบจะแตกหักนี้แบบด้วยความที่ตอนนั้นใจมันใช้อารมณ์เป็นใหญ่ไปแล้วครับผมไม่มีสติไม่มีสติเลยครับ
ค่ะ
ผมยอมรับ
ค่ะ
แต่โชคดีที่ว่าแม่เขาออกมาห้ามไว้อะไรไว้ แต่มันก็จบด้วยการที่ผมเอาเสื้อผ้าเขาโยนไว้ตรงข้างทางตรงแถวนั้นที่เป็นป่าเตะตะกงตะกร้าพังหมดเลย
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ผมคิดว่าจะดีขึ้นนะ ผมคิดว่าตัวตัวผมเองจะรู้สึกดีขึ้นแต่เปล่าเลยครับพี่ มันแย่ไปหมดเลย ผมทำไปทำไม ผมทำไปเพื่ออะไรวะ
ค่ะ ตอนที่เราเอาเสื้อผ้าไปทิ้งตรงนั้นเนี่ย คือกะว่าให้เลิกกันไปเลยใช่ไหมคะ คือจบ ๆ กันไปเลย
ประมาณนั้นด้วยครับผมตอนนั้นคือผมใช้คำว่าอารมณ์เลยครับผมอารมณ์ล้วนๆไม่มีสติไม่มีอะไรเลยแหละครับผม
อืม ค่ะ ๆ
อืม
ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ถ้าผมใจเย็นลงอีกนิดนะ รอเขาทำงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วค่อยพูดคุยกับเขาดีๆว่ามันจริงเหรอ ไปมีอะไรกันมาแล้วเหรอ แต่อันนี้คำตอบผมมารู้ที่หลังอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องเก่าของเขาคือสองคนสองคนนี้เขาเป็นถ่านไฟเก่าครับผม
อืม ค่ะคือ
เป็นถ่านไฟเก่าที่เข้ามาในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ใส่ใจแฟนเลย
ค่ะ ๆ
ณตอนนั้น คือประมาณว่าทางนู้นเขาเข้ามาทำทุกอย่างที่ผมไม่ทำที่ผมไม่ไป
อืม
พาเขาไปกินนู่นกินนี่ไม่พาเขาไปส่งนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อืม
ผมละเลยตรงนั้นไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้ ผมกับเขาก็ไม่ได้ตัดขาดกันสิ้นเชิงนะครับเพราะว่า ผมขอลูกสาวขอลูกลูกของเขาอะมาเลี้ยงไว้อยู่กับผม
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่ก็ถ้าพูดตรงๆไม่ใช่สายเลือดผมแท้ๆแต่ด้วยความที่ผมเลี้ยงมาเจ็ดปี
ก็ผูกพัน ค่ะ
ผูกพันรักครับผมรักรักมากรัก รักไม่ต่างจาก สายเลือดแท้ๆเลยครับผม
แล้วในตอนที่เรามีปัญหากันน่ะค่ะ ลูกได้รับรู้ถึงความขัดแย้งหรือการทะเลาะกันไหม?
รู้ ผมยังต้องประคองจิตใจลูกอยู่ในระดับหนึ่งถึงพี่อ้อยพี่ฉอดทุกวันนี้เพราะว่าลูกคิดว่าทุกวันนี้ที่ผมกับแม่เขาเลิกกันทะเลาะกันเป็นเพราะเขาเป็นเพราะเขาเลยเพราะเพราะเขาเป็นคนนำเรื่องมาบอกผมก็พยายามฮีลใจลูกคือตอนนี้
ค่ะ ๆ อืม
สำหรับตัวผมเองโอเคโลกผมมันแตกสลายไปแล้วช่างมัน ผมเหลือโลกอีกใบหนึ่งก็คือลูกสาวผมผมพยายามประคองไว้ อยู่ ตอนนี้ก็ผมกลับมาทบทวนตัวเอง
ค่ะ
ผม ลดอีโก้อีโก้ใช้คำว่าอีโก้ดีกว่าอีโก้ของตัวเองอีโก้ที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ใหญ่มาก เป็นผู้ใหญ่มากโตแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวผมผมลดลงมาเยอะเลย
อืม
ผมก็ตอนนี้เลือกที่จะ รับฟังรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นที่ที่คำตอบผมรู้จากปากเขาล่าสุดก็คือเขาไม่ได้รักผมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันมันหมดความรักกันไปแล้วแต่เขาบอกว่าเขาก็ยังห่วงใยผมในฐานะพ่อของลูกอยู่
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่
ก็ยัง
คือ คือจะบอกว่าสวยงาม มันก็เป็นสวยงามรูปแบบหนึ่ง คือขนาดพีเองไม่ได้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข แต่พีรักเด็กคนนี้ และก็อยากให้เขาเติบโตเป็น
รัก
เป็นลูกสาวที่ดีและน่ารัก นะคะ
ใช่ครับผม
มุมหนึ่ง เพียงแต่แค่นิดเดียวเองค่ะ ก่อนหน้านี้ พอมัน มันมีเรื่องของการที่เราใช้สติน้อยไปหน่อย และไอ้การที่ไม่ได้ใช้สติเนี่ย
ใช่เลย
มันก็เลยสร้างปัญหาที่มันดูใหญ่และรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่เราจะพูดกันอยู่ใน ใน Club Friday เรื่อยๆอะค่ะ ตอนอยู่ไม่ดูแลอย่ารู้สึกแย่ตอนเขาจากไป ในวันนั้นเอง แฟนเก่าของคุณพีก็คงใช้เวลาในการฮิวตัวเองเยอะมาก พยายามแก้ปัญหา แก้ปัญหา แก้ปัญหา แต่ตอนในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราละเลย
ใช่เลย
ละเลย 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 และมองไม่เห็นเขาในชีวิตเลยอะ
อืม ค่ะ
ผมใช้คำนี้
และเรื่องของโอกาสเนาะบางทีมันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปเลย
ว่าพยายาม
อืม
มันไม่ได้กลับมา
โอกาส โอกาสคือครั้งสุดท้ายที่ว่าคุยกันตอนเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคือเขาให้โอกาสผมแล้วแต่กลายเป็นว่าผมไม่ปรับปรุงตัวด้วยด้วย
ง่ายๆค่ะ เราก็ไม่ได้รับโอกาสนั้น อืม
ผมรับโอกาสไปแล้วแต่ผมกลับไม่รักษามันไว้
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าบางคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะมองว่าเอ้าทำไมโอกาสทำไมให้ให้กันน้อยจังความจริงแล้วพอผมทบทวนตัวเองผมได้รับโอกาสมาเยอะมากผมใช้คำว่า
อืม
ขอโอกาสนะ จะเปลี่ยนแปลงนะ จนมันไม่มีค่ามันไม่มีราคาไปเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้มันซะจนมันไม่มีค่าไม่มีราคาจนวันเนี้ย มันไม่มีค่ามันไม่มีราคาไปแล้ว
อืม ค่ะ แทบไม่ต้องตอบอะไรเลย พี่ว่าพีตกตะกอนได้ดีสม
อืม
พอสมควรเลยแหละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร และควรจะเดินหน้าต่อไปยังไง เหมือนที่พีบอกค่ะ บางคนอาจจะมองว่าทำไมให้โอกาสน้อยจัง โอกาสจะน้อยไม่น้อยไม่อยู่ ไม่ ไม่เกี่ยวอะนะคะ คือคนบางคนกว่าจะได้พูดคำว่า อ่ะ ขอโทษก็ได้ และเดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไปด้วยกัน กว่าจะพูดคำนี้ได้มันยากมากนะคะ แปลว่าเขาต้องไปคุยกับตัวเองมาเยอะมาก และเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสที่เขาให้มา แล้วเราเห็นคุณค่าของโอกาสนั้นน้อยเหลือเกิน มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราแบบนี้แหละว่าเราเองต่างหากที่ไม่เห็นคุณค่าของโอกาสนั้น
อืม ค่ะ
อืม
แล้วมาถึงวันนี้เราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเขาเนาะ
ใช่เลย ผม เขาบอกผมว่าเขาขอออกไปใช้ชีวิตของเขานะ
ค่ะ
สุดทีแรกผมรู้สึกปล่อยเขาไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
คือผมไปไปได้ยินคำพูดคำหนึ่งจากพี่โอมค็อกเทลเขามานะครับ ที่แบบว่าในใน
ค่ะ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยว่า การไม่มีเขาอ่ะ จริง ๆ แล้วเราก็อยู่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
แต่การมีเขามันก็ดีกว่าเสมอ แต่ตอนนี้ผมไม่มีโอกาสนั้นแล้ว ผม ผมได้แค่ตอนนี้ผมถอยออกมา ผมมาอยู่ในมุมของผม
อืม
ค่ะ
ผมมาอยู่ในมุมของผมมาทำหน้าที่ที่ผมขอไว้ก็คือดูแลลูกสาว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ผมตอนนี้ผมทำได้แค่นั้นจริง แต่ผมรู้แล้วว่าสุดท้ายตอนเนี้ย การจะกลับมาหรือเขาจะไม่กลับมาเป็นเรื่องของเวลาแล้ว
อืมอืม
อืมค่ะเพราะการจะมีเขาหรือไม่มี หรือจะมี <coughs> จะมีเขาหรือจะมีใคร เราเอาแต่ใจไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะนะเพราะมันเป็นเรื่องคนสองคนเลือกกัน
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะการที่พีบอกว่าผมก็ทำได้แค่เป็นพ่อของลูกสาวไม่ได้แค่ค่ะพีพีมีหน้าที่และหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากในการดูแลเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้เขาเติบโตเป็นผู้หญิงที่ดีและมีความสุขนะคะ
ขอบคุณมากเลย
นะ
นะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักนี้ใจพังหรือใจฟู